ชอบเป็นชั้นเดียวไหมคะ
ใช่เพราะเขาอยู่แค่สองคน
อยู่แค่สองคนหลังเล็กๆมีพื้นที่ข้างหน้านะคะใกล้สระว่าย
แต่เรา
You have two chambre
โ
deux chambre die begin working เหรอ
โครงการเราบ้านไม่เยอะไม่แออัด
ค่ะ
อยู่กันแบบ
ถนนกว้าง
สบาย
8 เมตรนะคะถนนกว้าง 8 เมตรโซนด้านหลังตรงบ้านที่เลือกให้เนี่ยค่ะตัวนี้ 9 เมตรถนน จะมีบ้านหนึ่งหลังคั่นอยู่แล้วเป็นสระว่ายน้ำโครงการพร้อมห้องฟิตเนส
ๆอืม
ค่ะ เราสัญญาปกติเนี่ยจอง 9,000 ทำสัญญา 20,000 ตอนนี้เราโปรโมชั่นฟรีค่าทำสัญญา
อ๋อเท่ากับจ่าย
ลูกค้าจ่ายแค่ค่าจองแล้วก็รอบ้านเราสร้างเสร็จค่ะ
1,999
อ๋อ
ระหว่างบ้านสร้างเราก็ผ่อนดาวกับโครงการได้ ตามที่ลูกค้าสะดวก
ค่ะ
30,000 50,000 หมื่นแล้วแต่ลูกค้า
มันถ้าอย่างต่ำ
ประมาณ3 เดือน3 เดือนครึ่งไม่เกินเนี้ยค่ะตกแต่งปลูกต้นไม้ให้นะคะสนามหญ้าหน้าบ้านเราฟรีให้ ถังเก็บน้ำ 2,000 ลิตรปั๊มน้ำ แอร์หนึ่งเครื่องสำหรับห้องนอนใหญ่ค่ะ
Air condition
ค่ะแถม
one swimming
ค่ะ air condition
garden infinity lake
แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะเราแถมให้
Machine for hot water.
สนามหญ้าหน้าบ้านแถมให้ต้นไม้ปลูกภาย
สองแบบเลยนะ
ลงได้สองแบบแต่ราคาต่างกัน
อ่ะ
ครับอันนี้คือราคาของชมดาว
ราคาต่างกันเพราะตรงนี้จะเป็นสามห้องนอนตัวนี้สองค่ะ
โอเคครับ อ่ะอันนี้ราคา
This three bedroom
ค่ะ
นี้พี่คิดราคา
this two bedroom.
ค่ะ
นี้ให้หน่อยครับ
ราคานี้ค่ะ
ใช่